สวัสดีค่ะ มาถึงเสื้อตัวนี้นะคะ จะเป็นผ้าเรยอนค่ะ ผ้านุ่มลื่นใส่สบายไม่ร้อนนะคะ รุ่นนี้ค่ะ detail คอจะเป็นคอวีปกค่ะ มีกระดุมตกแต่งตรงช่วงอกนะคะ แล้วก็ตรงช่วงคอจะเป็นงานพิมพ์ลายดอกไม้ตกแต่งมาแบบนี้ค่ะ ส่วนแขนนะคะก็จะเป็นงานพิมพ์ลายดอกไม้เช่นเดียวกันความยาวอยู่ประมาณนี้ค่ะ รุ่นนี้ความยาวตัวเสื้ออยู่ที่ 28 นิ้วนั่นเองนะคะ ด้านหลังค่ะก็จะเป็นสีพื้นค่ะ มีหลากหลายไซส์ให้ลูกค้าเลือกเลยนะคะ จะมีไซส์อกตั้งแต่ 38 40 42 44 46 และ 48 นิ้วนั่นเองค่ะ มีทั้งหมด 4 สีนะคะ ที่ใส่อยู่จะเป็นสีดำค่ะ แล้วก็จะมีสีชมพูนะคะ สีแดงค่ะ และสุดท้ายจะเป็นสีครีมนะคะ สวยทุกสีเลยค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจสีไหนก็สั่งซื้อได้เลยค่ะ